โอเค
โอ้เวทีใหญ่มาก ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะตรงนี้
วันนี้อยู่ที่บริษัทเอกซาวเหมือนเดิมวันนี้ครับผมครับ
อ๋อ วันนี้เป็นรถแห่อะไรคะวันนี้
โอ้รถนี้ก็คันนี้ก็เข้ามาใหม่ล่าสุดวันนี้วันนี้อยู่กับรถแห่ภูสิทธิ์มิวสิคครับผมสำหรับวันนี้ครับเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับคันนี้ลูกค้าทำตัวถังมาเองสำหรับคันนี้เรามาให้เราขึ้นระบบให้สำหรับคันนี้ถือว่าจัดเต็มหนึ่งคันเจชบาคันนี้ครับ
อืม ตรงนี้เราต้องทำอะไรบ้างคะสำหรับเอกซาว
โอ้มาที่บริษัทของเราหนึ่งครับทำการขึ้นตู้ลำโพงเดินระบบครบทุกอย่างจูนระบบเก็บสีครบทุกมุมทุกอย่างสำหรับในคันนี้เอาง่ายๆคือลูกค้ากลับบ้านพร้อมออกงานเลย
เขาออกงานเลยนะคะ
สำหรับคันนี้ เจ้าของรถแห่ก็มาในเจชบาคันนี้
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับ
ไหนคะอยู่ไหน
นู่นของรถแห่ฝั่งนู้นครับผมนู่นฝั่งนู้นกำลังขึ้นมานี่
อ๋ออยู่นู่น
เอาเอาปากกล้องอีก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะซัดเอาไปจะซัด
เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะคุณพี่
เออเชิญค่ะเออเชิญค่ะเออ อ่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้
อ่าสวัสดีค่ะ
ครับ นี่ก็อยู่กับเจ้าของรถแห่นะครับผมเจ้าของรถแห่อาจารย์สันนะครับผมครับอาจารย์สันเดินทางออกบ้านตั้งแต่กี่โมงครับวันนี้ครับผมครับ
ตีสี่ครับ
ตีสี่ถึงนี่กี่โมงครับอาจารย์สันครับ
ประมาณแปดโมงครับผม
ระหว่างทางเจอฝนเจออะไรไหมครับผมครับ
ตลอดทางเลยครับ
ตลอดทางเลย
ครับผม
คิดว่าจะได้โป๊สีไหมครับ
อ่าตอนนี้อยู่ที่อีกสาว
เรื่องระบบเสียงนี่ไม่ใช่ปัญหาครับทันร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยติดเรื่องสีเราต้องมาดูกันว่าสีเราจะทันหรือเปล่าครับยิ่งอากาศฝนยิ่งปัญหาเลยอาจารย์สันครับ
ครับ
คันนี้อาจารย์สันทำอะไรมาบ้างครับอธิบายรถแห่ตัวเองหน่อยครับ
ตัวถังครับ
แล้วอาจารย์สันทำมาจากอู่ไหนครับ
อูโชว์พัฒนาการช่างครับผมเอ่อหน้าหน้าบ้านผมครับ
แล้วฟังก์ชันตัวถังมีอะไรบ้างเราอธิบายให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับปีนี้ของรถแห่ภูสิทธิ์
ปีนี้นะครับผมทำเวเวทีนะครับ ใหญ่ความกว้างห้าเมตรห้าสิบครับผม
เวที โอ้
อันนี้เขาเรียกเป็นเวทีแบบไหนคะคุณพี่
เวทีเปิดข้างครับผม
เวทีเปิดข้าง
เวทีเปิดข้าง
ไม่ไม่ได้สไลด์ครับ
อืม
แล้วก็มีเสียงกลางนะครับข้างหน้าเป็นเสียงกลางยื่นนะครับ ครับผม แล้วก็มีตู้หมุนหน้าครับ
ตู้หมุนหน้าอีกแปด
ครับผม
ยี่สิบเอ็ดนิ้วข้างหน้าอีกแปดดอกเฉพาะชุดหมุน
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วก็มีตู้ยื่นอีก
ครับ
ห้าใบ
ครับผม
ถือว่าได้ความแรงเจาะเล่นนี่บอกเลยว่าแน่นอนอยู่แล้ว
เอาอยู่ครับ
เอาอยู่แถวนี้นะแถวนี้กี่ดอกครับอาจารย์สารวางแผนนะครับ
ครับผม สิบหกครับผม
สิบหกดอกเป็นเบสหน้ายี่สิบสี่ดอกสำหรับคันนี้วอยหกนิ้วของไอ้บ้าเลยตัวใหม่เลย
ครับ ใช่ครับผม
โอ้โหอาจารย์สันมาทันชุดโปรโมชั่นพอดีสำหรับดอกไอ้บ้าของเรา
ครับ
ถือว่าดวงดีมาก
ดวงดีมากครับ
<laughs> จากราคาหมื่นกว่าเลยแค่ราคาแค่ หกพัน กว่าบาท
ครับผม
ถือว่าดวงดีมากตอนนี้ก็หมดโปรโมชั่นแล้วสำหรับตัวนั้นแล้วกลางหน้าไหนอาจารย์สันมีตัวไหนบ้างครับกลางหน้าปีนี้
กลางหน้าปีนี้สายโหดครับ จัดเต็มครับผม ฮอนทั้งหมดหน้าหกตัวครับ
หน้าหกตัวโอ้โห
ครับ วางแผนว่าจะใส่แปดใส่ไม่ได้ครับ
ผมวางรถแห่เอกซาวใส่สิบหกตัวนะข้างหน้าที่วางแผนไว้
โอ้โห
<laughs> กลางหน้าสันก็จะเป็นกลางตัวหกทางครับแต่จานสันเรียกพิเศษครับใช้ตู้กลางตัวห้าทางเป็นตัวเต็มเลยเนาะ
ครับเต็มครับ
แล้วก็เอาฮอร์นวางข้างหน้าเป็นทางที่หกเต็มไม่ได้หน้ารถครับผมบอกเลยแรงมากขนาดผมใส่สี่ดอกยืนหน้ารถยังอยู่อย่างนี้เลยครับ
ครับ ครับ ครับ
สมองสั่นสำหรับตัวเนี้ยข้างหลังข้างหลังมีความพิเศษอะไรบ้างครับข้างหลังปีนี้ครับ
หมุนหมุนหลังครับผม
หมุนหลัง
เบียดหลังสิบสองดอกครับ
สิบสองดอกโอ
ครับบอยหก้นิ้วครับผม
ข้างหลังก็จะมีฮอร์นอีกสองดอกนะสันเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ถือว่าจัดเต็มอีกหนึ่งคันสำหรับรถแห่
ครับ
ภูสิทธิ์คันนี้เครื่องปั่นกิโลครับผม
ร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่สิบห้าโอ้โห
ครับ
แล้วเจ๊ชบากิโลครับ
ร้อยสามสิบ
โอ้ยเครื่องปั่นสู้เครื่องปั่นไม่ได้ใช่ป่ะไม่ต้องยอมแพ้เครื่องปั่นหนักกว่าอีก แล้วจะสั่นเท่าไหร่ครับผม
ร้อยห้าครับ
ร้อยห้าสิบ เจ้าของเครื่องปั่นก็ร้อยห้าสิบพอดีเลยเป็นอีกหนึ่งรถแห่ครับผมที่แนะนำเลยครับรถแห่ภูสิทธิ์มิวสิกครับผมครับจากจังหวัดสุรินทร์ครับอันนี้ก็น่าจะเป็นคันที่สามในที่ทำครับ
ครับคันที่สามครับครับ
คันที่สาม โอเคครับมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี แถวสุรินทร์ไหมครับผมครับ
เอฟ ซี รถแห่ภูสิทธิ์ด้วยนะครับอยู่บ้านโคนาสามตำบลโชนาสามอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับผมปีนี้โหดแน่นอนครับฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณเจ้าของรถแห่นะคะที่ให้ความรู้ของเรานะคะสำหรับวันนี้
ครับผม อันนี้ก็ถือว่าคันแรกนะชบาที่สัมภาษณ์เจ้าของรถแห่เนาะ
ใช่ไหมคะเป็นเป็นเป็นคนแรกเลยอ๋อเป็นคันแรก
ใช่คันแรกเลยเพราะว่าทุกคันเนี่ยแทบไม่ได้สัมภาษณ์เลย
อืมเพราะว่าตั้งใจทำ
มุ่งเน้นทำงานทำงานอืม
ค่ะ
โอเคครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันสำหรับรถแห่ภูสิทธิ์มิวสิกจากจังหวัดสุรินทร์ครับผมคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ